สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ แม่น้องและครอบครัวค่ะ เราก็กำลังพาน้องพอใจออกไปซื้อของขวัญวันเกิดให้เพื่อนนะคะ ช่วงนี้น้องพอใจมีปาร์ตี้วันเกิดบ่อยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวน้องให้ดูบรรยากาศข้างนอกค่ะ วันนี้นะคะแดดค่ะ เมื่อวานมืดทั้งวันเลยนะคะ
ได้เรียก
วันนี้มีแดดนะคะ ตอนแรกว่าจะพากันไปที่แวะล่ะ ไปหาซื้อของเล่นนะคะ แต่น้องพอใจบอกว่าเดี๋ยวจะมาซื้อของเล่นอีกร้านหนึ่งนะคะ ก็คือจะเป็นร้านขายเฉพาะของเล่นเลยนะคะ ชื่อร้านอะไรคะ
ไม่ใช่ของเล่นค่ะ
ชื่อร้านอะไรคะลูก
เรียก
เรียกลูส
อืม
เพื่อนหนูก็มาซื้อของขวัญตรงนี้แหละ
อ่าอ๋อด้านหน้าเนี่ยค่ะ
Nej.
เดี๋ยว
Det går bra.
อือฮึ
ได้ซอยสบิง
เรียกลูส
Mm.
นี่ค่ะ
เพื่อนหนูก็มาซื้อของขวัญที่นี่แล้วแล้วเพื่อนถามหนูว่าหนูจะมาซื้อที่ไหนหนูก็บอกว่าตรงนี้เพื่อนบอกว่าเพื่อนยังอยู่ในร้านอยู่
อ๋อ จะมาเจอเพื่อนใช่ไหม
ก็ต้องเจออยู่แล้วค่ะแม่
เพื่อน อืม ค่ะ น้องพอใจบอกว่าจะไปซื้อของขวัญที่ไหนเพื่อนถามนะคะ เพื่อนเขาก็มาซื้อที่นี่นะคะ สงสัยจะไปงานที่เดียวกันนะคะ
ใช่เพื่อนหนูจากโรงเรียนนี่แหละค่ะแม่
อือหือ
มาต้องล้างรถแล้วค่ะแม่ค่ะ
<laughs> รถป๊าป๊าล้างแป๊บเดียวก็ไอ้นี่แล้วค่ะ
ก็
ไปน้ำนะ
ยัง
ค่ะ และนี่ก็คือชื่อร้านนะคะ เลียกลูส ตอนนี้นะคะเราก็กำลังเดินเข้าไปข้างในค่ะ ผู้คนเยอะมากๆเลยนะคะ แม่น้องก็ต้องคอยเอากล้องหลบผู้คนค่ะ วิดีโอก็อาจจะทำให้เวียนหัวหน่อยนะคะ ก็คือร้านนี้ค่ะ ก็คือจะเป็นร้านขายของเล่นนะคะ ก็คือจะมีของเล่นเยอะมากๆเลยค่ะ ตอนแรกนะคะเราก็ plan กันไว้ว่าเราจะไปซื้อกันที่ห้างสรรพสินค้าแวะล่ะค่ะ แล้วก็จะพาน้องพอใจไปลองชุดด้วยนะคะ เพราะว่าจะซื้อเสื้อผ้าใหม่ให้น้องพอใจนะคะ แต่เผอิญว่าน้องพอใจเขาคุยโทรศัพท์กับเพื่อนค่ะ เขาก็ถามกันว่าเราจะพากันไปซื้อของขวัญที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อนน้องพอใจก็เลยบอกว่าเพื่อนเขามาซื้อที่ร้านนี้นะคะ น้องพอใจเขาก็เลยอยากจะมาที่ร้านเดียวกับเพื่อนค่ะ แล้วก็อยากจะมาเจอเพื่อนด้วยนะคะ ดังนั้นป๊าป๊าก็เลยพามาซื้อที่ร้านนี้ค่ะ หลังจากที่เราซื้อของเล่นให้ของเล่นแล้วก็ของขวัญให้น้องพอใจแล้วนะคะ เราก็จะไปส่งน้องพอใจที่บ้านเพื่อนค่ะ ตอนนี้ค่ะน้องพอใจก็กำลังเดินหาของขวัญนะคะ แม่น้องก็บอกว่าเออทำไมไม่ซื้ออันนี้อันนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ น้องพอใจก็บอกว่าแม่คะหนูคิดว่าเพื่อนๆก็คงจะซื้อสมุดหรืออะไรหลายๆอย่างเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องพอใจก็เลยเลือกซื้อดินสอให้เพื่อนค่ะ ของขวัญให้สำหรับเด็กนะคะที่ประเทศสวีเดนค่ะ ถ้าเกิดเด็กประมาณ เก้า ขวบ สิบ ขวบนะคะ ป๊าป๊าก็บอกว่าก็จะงบอยู่ที่ประมาณ สองร้อย โครนค่ะ น้องพอใจก็ซื้อดินสอไปนะคะ ก็อยู่ที่ราคา ห้าสิบเก้า โครนค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ป๊าป๊าก็ไปเลือกซื้อไอ้ที่มันจะเป็นคล้ายๆไอ้หัวใส่ดินสอค่ะ แล้วก็จะมีพวกยางลบพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รวมราคาอยู่ก็ประมาณ สองร้อยยี่สิบ โครนนะคะ นี่น้องพอใจก็ซื้อแก้วน้ำให้เพื่อนค่ะ แก้วน้ำก็อยู่ประมาณ หนึ่งร้อย โครนค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ น้องพอใจก็ได้ของขวัญเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ป๊าป๊าก็กำลังจะมาห่อของขวัญให้นะคะ ข้างในคนเยอะมากเลยค่ะ เวลาน้องตั้งกล้องหรือว่าถ่ายวิดีโอนะคะ ต้องคอยหลบนะคะ ค่ะ และนี่ก็คือกระดาษห่อของขวัญนะคะ โต๊ะตรงนี้ก็สำหรับมาห่อของขวัญค่ะ ก็จะมีไอ้เทปกาวนะคะ แล้วก็จะมีริบบิ้นค่ะ ป๊าป๊าก็จะแกะราคาของขวัญออกนะคะ แล้วก็จะทำการห่อของขวัญค่ะ ทุกครั้งนะคะ เวลาที่เรามาซื้อของขวัญให้กับเพื่อนน้องพอใจค่ะ ป๊าป๊าเขาจะเป็นคนห่อของขวัญค่ะ เพราะว่าป๊าป๊าเขาห่อของขวัญเก่งมากๆเลยนะคะ ถ้าให้แม่น้องห่อเนี่ยก็คือแบบว่าต้องใช้เวลาแป๊บหนึ่งค่ะ ถ้าป๊าป๊าเขาห่อนะคะ เขาก็จะห่อแป๊บเดียวค่ะ ร้านใหญ่มากเลยนะคะ
แม่ขา
ค่ะ
ข้างหน้าไอเก็บเงิน ไอจะมาซื้อทางร้าน
<laughs> โอเคค่ะ
จะซื้อ
มันจะซื้ออะไรลูก
ฟุตบอลสคาร์หนูเห็นมาแล้ว หนูจดไว้
หนูจดไว้แล้วเหรอคะ อ่า
ราคาเก้าสิบเก้าบาท
ราคา เก้าสิบเก้า บาท โอเคค่ะ เก็บเงินนะคะ
ครั้งหน้าไอมาซื้อให้ไอเอง
โอเคค่ะ
อ๋อไอมีหนึ่งร้อย
<laughs> ค่ะ ตอนนี้นะคะ น้องพอใจก็ได้ของขวัญเรียบร้อยแล้วค่ะ ตรงนี้ก็เป็นร้านขายจักรยานนะคะ ดูรถพ่วงค่ะ <laughs> จักรยานรถพ่วง โห วันนี้แดดดีมากๆเลยนะคะ เสียดายอย่างเดียวค่ะ คือมีลมค่ะ ถ้าไม่มีลมนะคะ สุดยอดเลยค่ะ หลังจากส่งน้องพอใจแล้วนะคะ พ่อกับแม่ก็จะพากันไปนั่งดื่มกาแฟค่ะ ลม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  ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็พากันซื้อของขวัญให้น้องพอใจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะป๊าป๊าก็กำลังขับรถไปที่บ้านเพื่อนของน้องพอใจค่ะ พ่อกับลูกก็คุยกันนะคะว่าพอใจตอนนี้แบบ มันเวลาเร็วเกินไปนะที่จะไปบ้านเพื่อน เดี๋ยวเราไปซื้อเสื้อผ้าให้เธอก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องพอใจก็บอกป๊าป๊านะคะว่าไม่เป็นไรฉันส่งข้อความหาเพื่อนแล้ว เพื่อนบอกว่าไม่เป็นไรไอ้ยินดีต้อนรับมาเร็วได้อะไรเงี้ยนะคะ ก็คือเราก็ไปก่อนเวลานะคะ ประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ เพราะว่าเพื่อนนัดบ่ายสองโมงนะคะ แต่ว่าน้องพอใจก็ไปถึงก่อน สิบห้า นาทีนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะไปต่อกันที่แวลาค่ะ
Åker till Väla, köper tröja. Okej?
โอเค
Vi måste köpa storlek hundratjugoåtta.
หลังจากที่พ่อกับแม่ส่งน้องพอใจเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปซื้อ เสื้อผ้าให้น้องพอใจที่ห้างสรรพสินค้าแวลาค่ะ บ้านเพื่อนน้องพอใจก็อยู่แถวนี้นะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ส่งน้องพอใจไว้ที่บ้านเพื่อนเรียบร้อยแล้วนะคะ แม่กับป๊าป๊าก็พากันมาช้อปปิ้งที่ ห้างสรรพสินค้าแวลาค่ะ ดูค่ะทุกคนวันนี้นะคะ โหมีผู้คนมาช้อปปิ้งกันเยอะมากๆเลยค่ะ รถจอดเต็มห้างเลยนะคะ แล้ววันนี้ก็มีแสงแดดค่ะ อากาศดีมากๆค่ะ ตอนนี้นะคะ แม่น้องกับป๊าป๊าก็พากันมาหาซื้อเสื้อผ้าให้น้องพอใจค่ะ เสื้อผ้าที่ประเทศสวีเดนนะคะ ตอนนี้ก็คือเขาจะเปลี่ยนสไตล์แล้วนะคะ เขาก็จะนำพวกเสื้อผ้า สำหรับไอจะเข้าสู่ไอสปริงนะคะ มาไว้ขายค่ะ ตอนแรกเราก็ไปกันที่ร้าน โฮเอ็ม ค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาต่อกันที่ร้าน Zara Shop นะคะ วันนี้เราก็ได้แค่เสื้อให้น้องพอใจค่ะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะมาซื้อกางเกงให้น้องพอใจนะคะ ให้น้องพอใจมาลองเองค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะในระหว่างที่รอน้องพอใจไปปาร์ตี้นะคะ แม่น้องกับป๊าป๊าค่ะ เราก็พากันมานั่งดื่มกาแฟนะคะ หลังจากที่เราช้อปปิ้งซื้อเสื้อผ้าให้น้องพอใจเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็พากันดื่มกาแฟดำคนละแก้วนะคะ วันนี้ค่ะ ผู้คนเยอะมากๆเลยนะคะ น้องจะทำคลิปทำอะไรแบบยากมากเลยค่ะ ต้องเอากล้องหลบคนนะคะ เนี่ยเห็นผู้คนอยู่ด้านหลังนะคะ แม่น้องก็ต้องเบลอไว้นะคะ ไม่รู้จะเบลอได้แค่ไหนนะคะ ตอนนี้ปากน้องก็เริ่มจะหายแล้วค่ะ แต่ก็มีปัญหาหน่อยนะคะ เวลาเรายิ้มเวลาเราพูดอะไรเงี้ย มันก็เจ็บมันก็แสบนิดนึงนะคะ ตอนนี้เราก็ดื่มกันใกล้เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวก็นั่งรออีกแป๊บนึงนะคะ หลังจากที่เราดื่มกาแฟเสร็จแล้วค่ะ เราก็จะเข้าไปร้าน Normal นะคะ ไปซื้อ cotton bud ค่ะ เพราะว่า cotton bud หมดนะคะ